ออก BIGBIKE รู้ผลประเมินไวใน สาม นาที เช็ควงเงินกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท
สวัสดีเพื่อนๆครับกลับมาพบกับจอห์นไรเดอร์ครับผมวันนี้ครับเปลี่ยนแนวนิดนึงนะครับเพราะว่าวันนี้ขี่เป็น Harley Davidson นะครับเรียกว่าเอาให้แบบว่าตามแนวหน่อยเพราะว่าช่วงนี้เขาบอกว่า Harley มันฮิตเหลือเกินนะครับซึ่งในขณะนี้ครับผมได้อยู่ที่แถวๆบางนานะครับตรงข้ามกับตัวของเมกาบางนานะครับเพราะว่าขณะนี้เนี่ยกำลังจะมีในเรื่องของการฝึกการขับขี่นะครับในรูปแบบที่ต้องบอกว่าแจ๋วมากๆเลยนะครับเป็นลักษณะของ Skill Riding Test นะครับหรือว่า เอส อาร์ ที by เอ เอ เอส Harley Davidson นะครับซึ่งในขณะนี้นะครับก็จะมีในเรื่องของการลงทะเบียนอยู่นะครับแล้วก็มีบรรดาเพื่อนๆสมาชิกที่ขี่ Harley มากันเยอะแล้วเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันดีกว่าว่าวันนี้จะมีอะไรบ้างขออนุญาตไปลงทะเบียนกันครับ และตอนนี้ครับบรรยากาศของการฝึกเรียนในรูปแบบของทฤษฎีในช่วงเช้าก็กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับก็ต้องบอกว่ามีลูกค้ามากันประมาณสักสามสิบคันได้นะครับซึ่งณขณะนี้เนี่ยจะมีการสอนแบบทฤษฎีกันก่อนเพื่อจะให้เข้าใจก่อนว่ารูปแบบของการเรียนวันนี้เป็นยังไงกันบ้างไปเราไปดูกันต่อเลยดีกว่าไป และตอนนี้ครับอยู่ที่สถานีต่อไปครับเรียกว่าสถานีโอลิงนะครับเป็นการฝึก balance ครับเป็นการใช้ในเรื่องของ balance รถนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัว lean with นะครับหรือว่า lean out หรือว่า lean in ก็ตามรวมถึงการใช้การเบิร์นคันเร่งการใช้ในเรื่องของตัวเบรกหลังพูดง่ายๆคือทำให้หมดเลยนะครับก็ยากครับเพราะว่าในเรื่องของรถนั้นก็จะมีการแบ่งเป็น stage stage นะครับไม่ว่าจะเป็น stage ของรถ touring รถที่เป็น adventure หรือว่ารถในแนว street นะครับเป็นยังไงเราไปดูกันดีกว่าครับ โอ้โห เหนื่อย แต่ก็ไม่ได้ยากนะครับ ตอนแรกก็คิดว่ามันจะยาก แต่พอเข้าใจในเรื่องของ basic เรื่องที่ครูฝึกได้อธิบายนะครับ ก็คืออธิบายแล้วเคลียร์มากเลยก็เป็นเลยนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่าเลยคราวนี้นะครับ stage นี้ ทำให้เราได้ขี่ Harley ที่หนักๆเนี่ยได้คล่องแคล่วมากขึ้นนะครับ เห็นบอกว่าวันนี้ยังมีหลาย stage นะครับ จะเป็นอย่างไรไปดูกันต่อเลยครับ เอาล่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วง station ของการวิ่ง slalom นะครับ ก็ใช้ในเรื่องของทักษะในเรื่องของการมอง ในเรื่องของการเปิดคันเร่งนะครับ แล้วก็เรื่องของการเบรกนะครับ ก็ถือว่าสนุกดีครับ ยากดีนะครับ เพราะว่าปกติแล้วขับขี่เป็นรถญี่ปุ่นเนี่ยมันเบากว่าเยอะนะครับ พอมาขี่เป็น Harley ก็รู้สึกได้เลยว่ามันหนักนิดนึงนะครับ แต่ว่าคุณครูหรือว่าอาจารย์สอนแกเก่งนะครับ ก็ทำให้เราเข้าใจในเรื่องของหลักการของการควบคุมรถนะครับ ก็เลยทำให้เรา ทั้งหน้าแล้วก็หลัง คือมั่นใจได้เยอะขึ้นเลยว่าเออฮาร์เลย์ที่มันหนักๆเนี่ยมันก็สามารถที่จะเบรกได้อยู่นะ เพราะเมื่อกี้เนี่ยใช้ในเรื่องของระยะทางเบรกเนี่ยก็เบรกได้อยู่สบายๆนะครับ เดี๋ยวจะมีอีก station หนึ่งนะเขาบอกว่ายากอยู่เป็น station ที่เรียกว่าเป็น cornering นะครับก็คือการเข้า line ที่เป็น line apex ที่ถูกต้อง จะเป็นยังไงไปดูกันต่อเลยครับ เรียบร้อยครับอีก station หนึ่งนะครับ station นี้ก็สนุกดีครับได้ฝึกในเรื่องของทักษะที่อย่างที่บอกว่าเรียนมาตั้งแต่ช่วงเช้านะครับก็ได้ใช้กันหมดเลยนะครับจะเห็นได้ว่าพี่ๆเพื่อนๆแต่ละคนนั้นก็ขี่เก่งมากขึ้นนะครับก็ถือว่าคุ้มค่าครับตอนนี้ซึ่งเห็นบอกว่ายังมีอีกหลายๆ station นะครับโอ้โหเริ่มเหนื่อยแล้วฮะเดี๋ยวไปดูกันต่อดีกว่าปะ อ่ะตรงนี้ครับก็เป็นการฝึกในเรื่องของการขี่แบบแนวของ coaster เขาอะไรนะ coastering นะ ก็ ก็ยากอยู่นะครับถ้าเกิดว่าจับอาการรถไม่ได้ก็มีมีเป๋อยู่ตอนนี้เปลี่ยนรถนิดนึงครับเป็น Nightster ตัว เก้าเจ็ดห้า ตัวใหม่ล่าสุดนะครับขี่ง่ายเบานะครับแล้วก็แรงในระดับหนึ่งเลยก็ลองเปลี่ยนรถให้มันเป็นเบาๆดูหน่อยว่าจะเป็นอย่างไรอ่ะไปดูเลยนะ ว่าการทดสอบการเรียนนะครับการฝึกซ้อมนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับบอกเลยว่าได้ความรู้อย่างมากๆเลยเกี่ยวกับเรื่องของการขี่ Harley Davidson ให้เป็นนะครับเรียกว่าคนที่มาวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าทุกๆรุ่นเลยนะครับที่บอกว่าขี่ยากๆนะครับวันนี้ขี่เป็นหมดเลยถือว่าคุณครูของทาง เอ เอส สอนดีมากนะครับและเชื่อว่าโอกาสต่อไปเพื่อนๆที่ขี่ Harley แล้วรู้สึกว่ามันขี่ยากเหลือเกินนะครับลองมาเรียนแบบผมดูผมเชื่อว่าคุณจะเปลี่ยนความคิดนี้ไปนะครับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับทาง เอ เอ เอส Harley Davidson ด้วยนะครับที่เปิดกิจกรรมดีๆอย่างนี้มาให้เราได้แข่งขันกันแล้วก็มาซ้อมกันนะครับ ทิ้งท้ายครับวันนี้ครับเป็นข่าวที่ต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับคนที่มาในวันนี้ครับจะได้ในเรื่องของตัวใบประกาศหรือว่า certificate นะครับจากทาง Harley Davidson นะครับมีสองคลาสก็คือ Silver กับ Gold ซึ่งผมเองก็ไม่รู้ว่าอยู่ในคลาสไหนครับเอาเป็นว่าโอกาสหน้าจะเป็นอย่างไรติดตามชมครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ